สวัสดีค่ะ เซลยุ้ยค่ะ
เซลเมค่ะ
วันนี้พวกเราจะพามารู้จักกับ Honda All New Civic Turbo อาร์ เอส Gen สิบเอ็ด ค่ะ
ด้านหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าและไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เพิ่มความสว่างในเวลาขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ และในรุ่น อาร์ เอส ยังให้ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วแบบ Black ยิ่งดูสปอร์ตพรีเมียมแบบสุดๆเลยค่ะ
ในส่วนด้านท้ายก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สปอยเลอร์หลัง ท่อไอเสียแบบคู่ ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากเลยค่ะ
เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร วีเทค Turbo ความแรง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร และยังประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรเลย สามารถรองรับน้ำมันสูงสุดถึง อี แปดสิบห้า เลยจ้า
มาพร้อมกับความทันสมัยด้วยกุญแจ Honda Smart Key Card พกพาสะดวกเพียงแค่การ์ดใบเดียวค่ะ มาตรวัดพร้อมหน้าจอแสดงการขับขี่แบบ ที เอฟ ที ขนาด สิบจุดสอง นิ้วเลยนะคะ
ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว และรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วย ระบบ Air Auto แยกอิสระซ้ายขวา พร้อมกับ Wireless Charger ระบบเบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮ และโหมดการขับขี่ถึง สาม โหมด เทคโนโลยีล้ำสมัยสุดๆเลยค่ะ การดีไซน์ของช่องแอร์เป็นแบบรวงผึ้ง เพิ่มความหรูหราในห้องโดยสาร
รถยนต์คันนี้มาพร้อมกับระบบ safety ความปลอดภัย Honda Sensing มีให้ถึง หก ระบบ เทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัยที่ทำให้ทุกคนมั่นใจมากขึ้นตลอดการเดินทางค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะชมรถตัวจริง สามารถเข้ามาชมได้ที่บริษัทพระนครฮอนด้าสาขาบางซื่อนะคะ ช่องทางการติดต่อของเราตามนี้เลยค่ะ